สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together จะพาทุกคนไปซื้อบัตร Easy-Card ที่ประเทศไต้หวันในช็อป 7-Eleven ที่เป็นของ Sanrio Kitty กันค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาตามหานะคะ ร้านนี้ค่ะที่เราไปเนี่ยอยู่ที่ถนนซีเหมินติงนะคะ อยู่ในย่านช้อปปิ้งซีเหมินติงเลยค่ะ แล้วก็เดินตะล็อกตอกแตกของเรานะคะ แล้วก็จะมีร้าน 7-Eleven นี้ค่ะ ซึ่งของในช็อปนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นอกจากของที่เป็นของ Sanrio นะคะ ที่เป็นพวก Hello Kitty My Melody แล้วก็ยังมี ของขายมากมายนะคะ ก็เหมือนเซเว่นบ้านเราเลยค่ะ ก็น้ำขนมของใช้ก็คือมีมีทุกอย่างค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีของของ Sanrio ก็คือพวก Hello Kitty My Melody ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง มีน่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยเราชอบมากเลย มีหลายอย่างนะคะ มีสติทด้วยค่ะ มันก็เป็นขายแบบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบของแบบกระจุกกระจิกนะคะ เช่นแบบที่ห้อยโทรศัพท์ที่ห้อยกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ นี่คุณผู้ชายเขาก็หยิบมาดูนะคะสติทมีการ์ตูนหลายอย่างเลยค่ะ มีเซเลอร์มูน มีชินจัง มีของเยอะมาก น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็เดินเดินเดินดูนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าบัตร Easy-Card อะค่ะ มันขายอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งจริงๆมันขายอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ เราก็ไม่รู้ เราก็เดินวนหา ก็คือดูของไปเรื่อยๆค่ะ มีของแบบน่ารักมากเลย นี่ค่ะ มีหลายอย่างนะคะ แบบที่เป็นของใช้ที่เป็นรูปการ์ตูนนะคะ เราก็เดินมาเจอแล้วค่ะ นี่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่เองค่ะ นอกจากบริเวณร้านที่เป็นขายของแล้วเขาก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แบบเหมือนบางคนก็แบบซื้อของมากินที่ร้านในร้านอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้นั่งได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนที่เราเลือกค่ะ แบบเราต้องพลิกอ่านด้านหลังด้วยนะคะ ว่ามันเป็นบัตรอะไร เช่นบัตร Easy-Card iPass หรือว่า iCash ค่ะ ซึ่งมันใช้ไม่เหมือนกันนะคะ บางอย่างเนี่ยก็ใช้ได้แค่บางที่บางจุดเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าจะให้ครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยก็จะแนะนำว่าเป็นบัตร Easy-Card ค่ะ ส่วนใหญ่แตะขึ้นรถเมล์รถไฟหรือว่าร้านค้าชำระสินค้าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะใช้ได้นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ค่ะ เราก็คิดว่ามันเป็น Easy-Card หมดเลยนะคะ จนแบบเรามาอ่านดูด้านหลังนะว่าอุ้ยมันไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยค่ะ อย่างบัตรเซเลอร์มูนตอนแรกเราอยากได้เซเลอร์มูนค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่บัตร Easy-Card นะคะ แต่ว่าเราจำไม่ได้ว่ามันเป็นบัตรอะไร หลายๆอันมันน่ารักมากเลยค่ะ มันรวมๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกไปเรื่อยๆค่ะ ก็อ่านข้างหลังว่ามันเป็นบัตรอะไรนะ มันใช้ที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายเราก็ได้ My Melody นะคะ น่ารักมาก อันนี้เราจะเลือกเป็นที่แบบตัวห้อยกระเป๋าเลยนะคะ ซึ่งนอกจากมันจะเป็นแบบบัตรเป็นการ์ดแล้วเนี่ย มันยังมีแบบลักษณะอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่นเป็นพวงกุญแจ เป็นตัวห้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็ซื้อแล้วเราก็ top up เงินเข้าไปในบัตรที่ตรงเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะว่าจะเอาเท่าไหร่จะเติมเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็สามารถไปเติมแบบว่า ตามจุดสถานีรถไฟได้เลยนะคะ อันนี้เราก็เติมเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะดูกันค่ะ เราก็จะมาห้อยกระเป๋านะคะ เราซื้อแบบนี้มาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ซึ่งบัตรเนี้ยค่ะ สามารถอยู่กับเราได้แบบเป็น ยี่สิบ ปีเลยนะคะ จากที่เราหาข้อมูลมานะคะ ซึ่งเราไปรอบนี้กลับมารอบหน้าเราก็ใช้บัตรเดิมมาเติมเงิน top up ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะแกะติดกระเป๋าเราเลยค่ะ เราซื้อมาแล้วก็ให้ติดกระเป๋านะคะ เวลาเราเข้ารถไฟขึ้นรถซื้อของเราก็ไม่ต้องเปิดปิดกระเป๋าบ่อยๆค่ะ ก็สามารถแตะได้เลยนะคะ นี่เราจะแกะให้ดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะก็เป็นโต๊ะเก้าอี้ที่เขามาให้เรานั่ง ซื้อขนมมานั่งทานในร้านได้นะคะ หรือว่านั่งพูดคุยได้นี่ค่ะ มีตัวห้อยแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย นี่เราจะห้อยกระเป๋านะคะ อันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เรามาถึงที่ไทเปในคลิปนี้ค่ะ ก็มาซื้อบัตร Easy-Card ก่อน นี่สุดท้ายก็เป็น My Melody เหมือนเดิม <laughs> พวงกุญแจก็เป็น My Melody ค่ะ กระเป๋าเรา หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ